อ้าว หวัดดีพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำพ่อใหญ่หลวงแต่เช้าเด้อ มื้อนี้ไปตลาดมาแต่ดึก ได้ปลาหมึกมา ยายซื้อปลาหมึกมาตำบักหุ่ง เอาแต่เด็กเลย ว่ามันก้อยเด็กเลย ได้ปลาหมึกเด็ก <laughs> พุ่นน่ะ มีบักหุ่งสุก โอ้ บักแตง ผักก็มีพุ่น โอ้ เช้ายังไงมื้อนี้ ลูกชิ้น
ชิ้นปลา
พุ่นน่ะ มา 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 พี่น้องมา เอาแต่เด็กนี่แหละ กินแล้วก็สิได้นอน <laughs> พุ่น มา มา ข้าวนำแม่โต โอ้ย ปลาหมึกลวก พุ่นน่ะพี่น้อง
มาโซ่ดู
โอ้ ตัว ผักออกอีกกัน มันหลาย สวนหนึ่งพุ่นผัก อ้าว พุ่น โอ้ ปลาหมึก มันดูกอ่อนมันพี่น้อง มา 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 ตำบักหุ่งบ่ใส่น้ำจิ้ม จิ้มบ่ ตำบักหุ่งหน่อยเนาะ ชิมมันก่อน เอาลายใหญ่ห่างมันพี่น้อง ปลาซอกมาไหมจ๊ะ หุ่ง เอาเออ คุณ
ปลาหมึก ปลาหมึก เออ นี่นะ
หยับอีกวะ
ได้ ลูก
โอ้ แต่เช้าพี่น้องเว้ย
โอ้ เป็นเนื้อหนาดีเลย มันบ่ขาด
เอาเกือกกัน
เอาลูกอ่อน
จำน้ำบักหุ่ง เรื่องว่างคักนะ ลองๆ ดู
เอาลูก
โอ้ เปิดพัดลมใส่ทรงผมใหม่เย็นสวยๆ ไป
โอ้ เผ็ดอยู่เด้อ
เห็นละ
เผ็ด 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 เผ็ด
ภาคหวานมันเผ็ดเลย มันบ่เผ็ดมันก็บ่ส่วง บ่ชื่น ตำบักหุ่งเลย เออ แต่เช้าเลย
โอเค
หมึกมันจะตอนอ้วนวะ เนาะ หมึกตุ้ยตำบักหุ่ง มา ตำบักหุ่ง
ซิมปลา ซิมปลา ซิมปลาพี่น้อง ซิม
แจ้งแล้วกัน ตี 5 กว่าอยู่ ทำไง
<laughs>
ลงมาเลย อันน้ำจิ้มเข้าไปอีกด้วย โอ้ เบิดน้ำจิ้มเนาะ น้ำพริกพุ่นน่ะ ปลาหมึกคนเหอะ ปลาแต่ละตอน โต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  ลงมาเนาะ เอาจะคำกัน อ๋อ ดูไปมัน ตำบักหุ่งใส่ พูดนะเนาะ เออ มันปุ๊บๆ นะ ดูกัน
ต้นมันเอง 8 นาที 8
ครับ ไหลออกมา ดูก่อน ยำดิ <coughs> ยังกรุบกรุบกรุบตัวแซ่บ
ปลามันตัวไงเจ้ะ
โอ้ มื้อเช้าก็แซ่บคือเก่า ลองชิมเนาะ
ปลา จ้ำจิ้ม
น้ำตำ
จิ้มน้ำส้ม
เอาแต่เด็กเด้อพี่น้องมื้อนี้ เช้าวันหวยออกแล้วนี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดโชคดี ดวงดีก็ม่วนละมื้อแลง
<laughs> อย่าลืม 60 นะเตี้ย อย่าลืม 60
ผมคิดว่าตัวใดดีก็ไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
<laughs> 60 60
นี่ลองเสี่ยงเบิดปีบ่หมานจักเทื่อ เจ้ามือกิน เอฟซีบอกให้ตัดผมใส่วันหวยออก ทำแบบมือ เบิ่งผู้เฒ่าอะ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หลองนะ มันผ่านโปรนำเขาเนี่ย <laughs> นำเลย
บางๆ คือเนาะ มื้อนี้แต่เช้าซั่น
มันจะตื่นดึกคือเฮานี่ล่ะ มันเป็นตำ เอิ้นพ่อใหญ่หมีมากินนำเนาะ หลายไหมครับ เอาติดไป
เอาละ สอง
เดี๋ยว โอ้
เอา
ครับพี่น้อง เอา ตำนี่ละ เอาละ คลิปนี้ไปเลยนะพี่น้องเด้อ มันเศร้าอยู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เอา คลิปนี้สวัสดีครับ